กราบสวัสดีช่วงกันด้วยนะครับวันนี้ของตาโรกิชแนลนะครับ วันนี้หาคลิปมันไปนานนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่สบายนะฮะ เลยหยุดไปหลายวันเลย วันนี้เป็นคลิปสั้นๆสอนโหลดเกมนะฮะ อย่างแรกเนี่ยให้คุณกดเข้าไปที่ YouTube นะฮะ กดเข้าไป เอากดเข้าไปเซ่ ให้กดเอาใช่ไหม กดเลยเมื่อคุณกดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกนะ ถ้าเกิดคุณเจอเกมนี้ ก็ผมบอกนะ เดี๋ยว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 เป็นไรวะ สมมติถ้าเกิดคุณเจอเกมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวอย่าพึ่ง ไอ้มึงไม่ฟังเลยเหรออย่าว่าอย่าพึ่ง โอ้มึงเข้าเร็วเกินนะ สมมตินะฮะคุณเนี่ยไปเจอเกมนี้ ใช่ แล้วคุณกดข้ามเนี่ย โดยโดยที่คุณเนี่ยไม่ฟังว่ามันมีเพจเกมอยู่ ให้คุณกดเข้าไปที่เพจเกมนะฮะ กดเข้าไปตรงนี้เลย สอนดาวน์โหลดแอปมันนั่นแหละแอปนี่นี่นี่ดูด้านบนขวามือเลย เมื่อคุณโหลด เมื่อคุณโหลดแอปนี้เสร็จแล้วนะฮะให้คุณ มากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีตัวไอดอลของ มันมาหลายปีแล้วเนาะแต่ก็ไม่มีใครเล่นเลยนะ มาตั้งแต่วันแรกแล้วอะเอาดิ เอาจริงๆมาเอาไว้แต่วันแรกแล้ว ที่คุณเนี่ย กดเข้าไปดาวน์โหลดเลยนะฮะ แล้วมันก็จะบอกให้ดาวน์โหลดนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีขีดด้านบนตรงนี้นะฮะให้คุณดูว่า มันโอ๊ย ไอ้ชั่ว ซึ่งมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะเขียนใหม่นะ เนี่ยว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ มันจะกำหนดตอนนั้นแหละ แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะฮะให้คุณ กดโหลดนะฮะซึ่ง ผมก็ไม่รู้แหละ คุณก็กดต่อไปเลย แล้วมันจะมีโหลดขึ้นมาให้คุณเนี่ย กดคำว่าไปนะฮะหรือว่าต้องกดอะไรบางอย่าง เราต้องกดเปิดไอ้นี่ก่อนนะทุกคน แล้วมันจะดาวน์โหลดให้ทันทีเลยฮะให้คุณรอนะ ตอนนี้นะฮะผมก็ได้โหลดจนมันมาถึงขั้น เราต้องรอมันนะฮะนี่ตรงนี้แค่ขีดสุดท้ายเนี่ย ขีดสุดท้ายเนี่ย เนี่ยเนี่ยขีดสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถดาวน์โหลดได้อย่างฟรีๆนะฮะโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลย ปกติมันโหลดใน iPhone เนาะ ใครที่อยากโหลดก็ไปโหลดลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะ ไม่มีหรอกลิงก์ใต้คลิป ให้คุณไปเจอเอาละกันนะให้คุณกดเพย์เกมแล้วกดดาวน์โหลดเลยนะ ตอนนี้ผมกดดาวน์โหลดแล้วนะ ตอนนี้มันก็ได้ออกมาอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูมา นี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุด จริงอันนี้มันยังเป็นเวอร์ชั่น แปดจุดหนึ่ง อยู่นะ ทำไมถึงเป็น แปดจุดหนึ่ง รู้ป่ะ ก็ผมเห็นไงว่ามันเป็น แปดจุดหนึ่ง เลยรีบถ่ายคลิปเลย ใช่ ผมได้ดาวน์โหลดแบบ ดาวน์โหลดได้เนี่ยแบบ ตึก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  แล้วให้คุณกดโหลดด้วยนะไม่ใช่ว่าให้คุณกดยกเลิกนะ ถ้าเกิดคุณกดยกเลิกคุณผิดแล้วล่ะคุณไม่ได้เกมนี้หรอก ให้คุณกดโหลดนะฮะ แอปนี้มันจะขึ้นมาแอปนี้อัพ แอปสีฟ้าฟ้าจะขึ้นมา ปิดคลิปเลยดีกว่ากูรำคาญ ว่ะบ๊ายบาย